ขาเด้อขา คลอดแล้วค่ะคลอดแล้วค่ะ เธอหา ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วออกแล้วโอ้ยออกง่ายเนาะโอ้ย เอ้ย ดึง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 ขาเร็วๆ โอ้ยคลอดแล้ว คลอดง่ายมากๆเลยค่ะ คลอดแล้วคลอดแล้วนะคะ ขา
ใช่
เร็ว
นั่นพายเขาน่ะ
โอ้ยออกแล้วออกแล้ว
เอาเสร็จผู้ดังมันก่อน
เสร็จเลยเสร็จ เร็วเร็ว
เอาไปไกลกันเลย
เอาออกมาอีกเอาออกมาอีก
จกปากนะจกปากแม่จกปาก
คลอดแล้วค่ะคลอดแล้วค่ะ
คำเพลงคำเบิ่งแน่คำดัก
ครับ คลอดง่ายคลอดง่ายเอ้ยมัน คลอดง่ายมากๆเลยค่ะ
รัดมือมันพอดีเลย
คำมีผู้ชาย
คนกลางมัน คอยกัน
คลอดแล้วคลอดแล้วโอ้ยเนาะโอ้ยนะ
เนาะ
คลอดแล้ว
เบิ่งเวลาได้
เสร็จเลยยายเอาเสร็จเลย อย่าไปห่วงมัน
คลอดแล้วค่ะคลอดแล้วค่ะ
แม่เบิดป่ะ
คลอด
แม่เบิด
เอ้ย
ปากแม่จกปากแม่
จุบปากจุบปาก
เอาเฮ้ย
คลอดแล้วค่ะคลอดแล้วค่ะคลอดง่ายมากๆเลยนะคะ คลอดง่ายมากๆเลยนะคะ มาลุ้นกันว่าอันนะตัวผู้ตัวเมียนะคะน้องบุตรนะคะน้องบุตรนะคะ ก็นะคะเป็นความร่วมมือนะคะพ่อควานแม่ควานนะคะ
ตัวแม่เบิดที่
ว่า คลอดง่ายมากๆเลยนะคะ
บ่มีสะดือเด้อเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วเอาเข็มมีเข็มมียังมั่ง
ใส่เข็ม
เข็มยายเข็มอยู่ไหน
เข็มเด้
นอนลงนอนลงนอนลง
คือจะเอามานอนไก่แม่แท้
เอาหยามาพี่
คนใหญ่กันวะ
ผู้ใดเร็ว
อ่ะให้คนที่เขาอันนี้จิต
อัน
นะคะ ก็นะคะน้องคลอดแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ยังไม่รู้นะคะ เป็นเพศผู้เพศเมียนะคะ
มันตกอันนึง
ก็นะคะสะดือนะคะน่าจะขาดนะคะ เดี๋ยวพ่อควานก็กำลังจะหาเข็มนะคะ เย็บนะคะ เย็บสะดือไว้นะคะ เย็บสะดือไว้นะคะ
ใช้อันบอกว่าใช้อันอีหยัง
นะคะก็นะคะคลอดง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะสะดือน้องน่าจะหลุดนะคะ ก็นะคะจะทำการเย็บนะคะ เย็บสะดือนะคะ เพราะว่าเข็มที่อันนี้ไว้ก็นะคะ ฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เข็มที่นะคะ มีแอลกอฮอล์นะคะ เบตาดีนนะคะ ก็นะคะเตรียมพร้อมไว้นะคะ นี่ก็นะคะเป็นความร่วมมือนะคะของพ่อควานแม่ควานนะคะ ก็นะคะมาลุ้นกันนะคะ แต่ว่าน้องคลอดแล้วนะคะคลอดแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าเป็นเพศผู้เพศเมียนะคะ อ่ะ พ่อควาญ
เฮ้ย เป็นยังน้องสกุลน่ะ
ดึงไปทางนี้อีก ดึงไปอีก
ช้างออกมาพี่
อย่าถ่ายไปทาง เอาละ ตา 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 ตาน้อง ตาน้อง ออกมา ตาน้อง
ดึงออกมาพี่